สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดตมะเขือเทศที่ปลูกไว้ได้เดือนกว่าแล้วนะคะ ว่าเขาโตไปถึงไหนแล้วเนาะเขาก็โตได้ประมาณนี้นะคะ เดือนกว่าๆ ตอนนี้ก็ได้แค่รอรอรอนะคะ เพื่อจะเอาพวกเขาอะออกไปข้างนอก อากาศกลางคืนตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่นะคะ อยู่เมืองหนาวต้องทำใจค่ะ วันนี้กุ้งมีวิธีมาดูมะเขือเทศนะคะ ว่าพันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหน ถ้าสมมุติว่าเราจะเอารวมๆกันแล้วเราก็จำไม่ได้ว่าเอ้ยนี่มันพันธุ์อะไร พันธุ์อะไรเนี่ย วันนี้กุ้งสังเกตดูแล้วนะคะ แตกต่างกันนะ อย่างเช่นสองต้นนี้นะคะ สองพันอยู่ ต้นนี้นะคะจะเป็นมะเขือเทศราชินีค่ะ สังเกตดูนะคะ ตรงตรงลำต้นข้างล่างนะคะ เห็นไหมเขาจะสีจะเข้มๆออกแดงๆนะคะ เห็นไหม แล้วมาดูต้นนี้นะคะ นี่คือมะเขือเทศ อะไรนะ สีดาค่ะ มะเขือเทศสีดา เขาจะอีกสีหนึ่งนะคะ เขาจะเขียวเลยเห็นไหม จะสังเกตง่ายมากเลยค่ะ ตอนแรกกุ้งก็ไม่ได้สังเกตนะ พอมาดูแล้วก็จะเออ แตกต่างกันอยู่นะ นี่ก็นี่คือวิธีสังเกตเนาะ แต่พันธุ์อื่นกุ้งก็ไม่รู้นะคะ แต่พันธุ์นี้รู้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ